ผมเคยอ่านรายงานของธนาคารโลก เกี่ยวกับมูลเหตุแห่งความยากจนของประเทศที่ยากจนที่สุดของโลกในประเทศแอฟริกาส่วนใหญ่นะ ว่ามูลเหตุแห่งความยากจน ที่สำคัญเนี่ยเขาสรุปเป็น4ข้อ ข้อที่1คือการ แบ่งปันทรัพย์สินที่ไม่เป็นธรรม คนรวยก็รวยเยอะ คนจนก็จนมาก อันที่สองซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้คือ การอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดไม่เป็น อันที่สามคือคอร์รัปชันเยอะ อันที่สี่เป็นเอดส์เยอะ ในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราขจัดปัญหาเรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คิดไม่เป็น คอร์รัปชันมันก็ จะหาย เอดส์มันก็จะหาย การแบ่งปันทรัพย์สินที่ไม่เป็นธรรมมันก็จะหาย ได้ฟังการนำเสนอของอาจารย์พงศักดิ์ อาจารย์จันดาแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ธนิชาที่เอาเรื่องดีๆมานำเสนอให้พวกเราเห็นวันนี้ ว่าวิธีการที่ท่านใช้อยู่เพื่อทำให้คนอ่านออกเขียนได้คิดเป็น ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาเนี่ยที่นำไปสู่ความยากจนที่สุด มันน่าจะแก้ได้ มันน่าจะแก้ได้วิธีการที่ท่านใช้อยู่ โดยเฉพาะภาพที่จันพงศักดิ์เล่าให้พวกเราฟัง เอาลูกมานั่งบนตักเล่านิทานให้ฟัง มันสร้างสายใยความผูกพันระหว่างพ่อกับลูก นอกจากทำให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็นำไปสู่การคิดเป็นนำไปสู่การหาความรู้อื่นแล้วเนี่ย สายใยรักระหว่างพ่อแม่ระหว่างคนในครอบครัว มันเกิดมันเห็นแล้วมันเป็นตัวเป็นตนที่เรานึกภาพออกได้แต่เราก็อยากให้ท่านทั้งหลาย เปลี่ยนความคิดใหม่ว่าอย่าเอาความหวังของท่านมาฝากไว้ที่ส่วนกลางให้มาก อยากให้ท่านคิดว่าท่านจะต้องสร้างในสิ่งที่ท่านอยากจะได้อยากจะเห็นอยากจะเป็นด้วยตัวท่านเอง เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายอบต.อบจ.เทศบาล ท่านต้องเข้ามาทำเรื่องการศึกษาด้วยตัวท่านเอง ถ้ากระทรวงศึกษาเขาช่วยท่านได้ ก็เป็นบุญแต่ถ้าเขาช่วยไม่ได้ ท่านก็ต้องไม่งอมืองอเท้าท่านก็ต้องคิดว่า ท่านจะพึ่งตัวเองได้จะสร้างตัวเองได้สร้างคนในชุมชนตัวเองได้ สร้างความเข้มแข็งให้ตัวของท่านเองได้ และในที่สุดท่านก็จะขจัดความยากจนขจัดปัญหาต่างๆออกไปจากสังคมได้